นี้เขาอยากได้สีโทนเข้มๆทีนี้ลูกค้าบางคนอ่ะเขาเหมือนกับว่าเป็นสถานีอนามัย
ครับผม
เหมือนปั๊มน้ำมันเขาอยากได้โทนสีแบบนี้
ครับผม
ปัญหาที่เกิดขึ้นทาสีตัวนี้ไปแล้วบางทีสีมันจะเป็นรอย เราจะมีวิธีแก้ไขยังไงคะ
เป็นคราบ ก็เพิ่มสีชั้นกลางหนึ่งชั้นครับก็คือโทนอ่อนเพิ่มไปก่อนนะครับแล้วก็เสือสีที่เลือกจริงอะครับก็ทาทับอีกทีหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะตัวสีชั้นกลางก็คือสีที่มีความอ่อนลงมา
ครับผม
1-2 ระดับนะคะ สีชั้นกลางจะมีความอ่อน มันก็จะทำให้เนื้อสีกบผิวได้ดีขึ้น เสร็จแล้วเราใช้สีที่เราต้องการเลือกนะคะ
ครับ
สีโทนเข้มแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เนื้อเนียน
ครับ
แล้วก็จะทำให้สีสวยขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นนะคะ
ครับ
ลูกค้าบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้สีชั้นกลางนี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่า อุไรเขาจะมีสีให้เลือกสีเข้ม สีอ่อน สีชั้นกลางนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
เลือกได้ทุกสีแล้วก็สีโทนเข้มๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็กำลังฮิตเนาะสี
ครับผม
สไตล์ loft นะคะ
ครับ
ของ Lobster Shield ก็มีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะฝากไว้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณสร้างบ้านใหม่แนะนำให้ใช้รองพื้นปูนใหม่
ครับ
บ้านที่มี การทามาแล้วประมาณ1 ปีขึ้นไป ก็แนะนำให้ใช้รองพื้นปูนเก่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคราบเชื้อราเราให้ใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะคุณบอล
ใช่ครับโมวอตครับ
ตัว โมวอตนะคะ
ครับผม
โมวอตคืออะไรคะ
เป็นน้ำยาที่เขาเรียกว่ากำจัดฆ่าเชื้อรานะครับ
ค่ะ วิธีใช้ก็คือทาทิ้งไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทาทิ้งไว้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงก็ทาสีทับได้เนาะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ทำไมต้องทาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดคราบเชื้อราถ้าเราทา เชื้อราที่เกิดขึ้น มันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ
ครับผม
เป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะคะหนึ่งเคล็ดลับดีๆในการทาสีของ Lobster Shield นะคะ แล้วก็ใครสนใจ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะลดแลกแจกแถมนะคะ
ครับ
ฝาถังเอามาแลกอั่งเปาได้อีก100 บาทนะคะ1ถังได้เสื้ออีก1ตัวนะคะ แล้วก็รายการต่างๆมีมากมายนะคะ10ถังแล้วก็จะมีพัดลมให้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านเกียงไก่ฮาร์ดแวร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณบริษัทอุไรเพนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ